สวัสดีพี่น้องวัยรุ่น วันนี้ช่างนายอำนาจเจริญยนต์ครับอำนาจเจริญยนต์เนี่ยดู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 ชื่อครับ จะพามาแนะนำ วันนี้เรามีมอไซค์มาขายหนึ่งคันครับ เป็นแนว วัยรุ่นนักซิ่งในอดีตและปัจจุบันก็ยังซิ่งได้ นี่มาดูเลยครับตามผมมา ls หนึ่งร้อยยี่สิบห้า R ครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟัง แจ๋วไหมครับพี่น้อง ทุกอย่างดีหมดเนี่ย แต่ติดไฟเลี้ยวติดครับ และเราก็ขายในราคาวัยรุ่น สองหมื่นเจ็ดพัน บาท มีทะเบียนเรียบร้อยโอนได้ครับคันนี้ไม่ต้องห่วงครับ เป็นไงครับพี่น้องเครื่องติดง่ายไหมครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับไม่มีปัญหาครับ ครับ เกจความร้อนขึ้นครับเอาซูมมาซูมมาซูมมาเกจความร้อนรอบเครื่องยนต์ขึ้นครับซูมเข้าไป ไมล์ก็ขึ้นครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ทดสอบวิ่งให้ดูเพราะมันต้องวิ่งไง ครับผม คันนี้เราขายอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ทะเบียนพร้อมโอนได้ครับคันนี้ แต่เป็นรถฝากขายนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องนั้น ปัญหาคือเครื่องดีเครื่องเงียบเครื่องนิ่มขับดี ความเร็วรับประกันหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้น ถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ มาบีบคอช่างนายเลย อันนี้การันตีวัยรุ่นชอบ ออปชั่นที่ให้นะครับวันนี้ แต่เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิมนะครับแต่ว่าวงล้อท่านไม่ต้องพูดถึงครับ สีสวยครับวงล้อใหม่มีสายถักให้ ปั๊มเดิมมีสายถักให้ มีอาร์มิเนียมให้เกียร์โยงเรียบร้อยวัยรุ่นไม่ต้อง ซื้อไปไม่ต้องไปเสียเวลาซื้ออุปกรณ์แต่งมาใส่ เนี่ยเนี่ยอาร์ม พร้อมเกียร์โยงให้เรียบร้อย ท่านไม่ต้องไป ซื้ออุปกรณ์ใส่เลยครับประหยัดตังค์ซื้อราคานี้ก็ใช้งานได้เลย ไปซิ่งได้เลยว่างั้นเถอะซื้อวันนี้ก็ไปขับซิ่งหน้าบ้านซอยประจำหมู่บ้านอวดวัยรุ่นข้างบ้านได้เลย ไม่ต้องอายใครครับ รับประกันความแรงครับคันนี้ เกินหนึ่งร้อยสี่สิบแน่นอน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ไม่แพงครับพี่น้อง ราคาถูกเกินตัวด้วยซ้ำ สำหรับท่าน ที่อยู่ในตัวเมืองสุรินทร์อยากจะมาทดสอบก่อนมาได้เลยครับที่ร้านอำนาจเจริญยนต์นี่ครับ ลืมชื่อร้านครับ อยู่ถนนหลักเมือง ก่อนถึงแยกต้นโพประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ครับผม หรือ จะโทรมาถามก่อนก็ได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สอง สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เบอร์โทรผมเองเลยครับสอบถามได้โดยตรงเลยครับ หรือจะเข้าไปคอมเมนต์ในช่องดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ก็ได้ครับ มีช่องทางให้ติดต่อครับ รับรองเครื่องยนต์เงียบกริบครับท่านไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปอะไรยอมรับว่ารถคันนี้อายุเยอะก็จริงแต่ว่าสภาพเครื่องยนต์ไม่เหมือนอายุนะครับเป็นรถใช้งานน้อยมากแทบจะไม่ได้ขับเลยครับ ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะลองให้ดู ว่าแจ๋วไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้รถเยอะอยู่ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้ดู ไม่ต้องห่วงครับ เอฟ ซี เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งรถเยอะ อ้าวไปแล้วครับ ลองมาแล้วครับเมื่อกี้เป็นไงครับท่านผู้ชม แจ๋ว จอดก่อน ท่านผู้ชมจะได้มั่นใจ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทบาทบาท ไม่แพงครับราคานี้คุ้มสุดคุ้มครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง อำนาจเจริญยนต์สุรินทร์ ครับผมถนนหลักเมืองครับ ก่อนถึงแยกต้นโพถ้ามาจากศาลากลางเก่านะครับ ครับผม